ชัดเจนว่ากัมพูชายังไม่อยากจบ ยังคงกดดันไทยด้วยกำลังทางทหาร แม้จะรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้ผล เห็นชัดจากการปะทะกันครั้งแรก แต่ก็พยายามที่จะชิงความได้เปรียบด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลอบวางระเบิด การยั่วยุในพื้นที่ โดยให้ประชาชนเป็นโล่นำหน้าทหารเขมร เพื่อกดดันทหารไทย และอีกหลายอย่างมากมายทั้งหมดนี้ ก็เพราะรู้ตัวว่าสู้ไม่ได้ เลยต้องใช้ลูกไม้สกปรกตลอดเวลา เพราะอะไร ทางทีมงาน The Answer ถึงกล้าย้ำอย่างมั่นใจ ว่าทหารกัมพูชาไม่มีทางชนะทหารไทยได้อย่างแน่นอน ก็เพราะว่าทหารไทยมีความเป็นระเบียบ มียุทธวิธีในการรบชัดเจน ที่สำคัญมีความพร้อมในเรื่องร่างกายและจิตใจ ซึ่งทหารเขมรต่างจากทหารไทยทุกข้อ โดยล่าสุดบอกเลยว่า อาการหนักแล้ว ดูได้จากมีทหารเขมรทำการถ่ายวิดีโอ ทหารเขมรเดินลาดตระเวนในป่า ซึ่งบอกเลยว่าคนที่ได้ดูต้องรู้สึกหดหู่แน่ๆ เพราะในคลิปนั้นเป็นทหารเขมรรุ่นปู่แก่ๆคนหนึ่ง อายุน่าจะราวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เดินไปใช้ไม้เท้าพยุงตัวเองไป คือแบบเห็นแล้วรู้สึกเศร้าและหดหู่มากๆที่รัฐบาลเขมรยังเอาคนอายุขนาดนี้มาอยู่แนวหน้า หากมีการปะทะกันจริงๆ คุณปู่คงวิ่งไม่ทัน จะหยิบปืนขึ้นมาสู้ไหวหรือเปล่า ยังไม่รู้เลย เราลองไปดูคลิปกันดีกว่าครับ ในขณะที่ทางฝั่งไทย หกสิบ ก็เกษียณกันหมดแล้ว แถมล่าสุดเสริมความพร้อมเต็มพิกัดแก่ทางทหารพราน โดยการมอบปืนปตอ สิบสองจุดเจ็ด ให้กับทหารพรานกลุ่ม ยี่สิบหก ซึ่งบอกเลยว่าทหารไทยคันไม้คันมือสุดๆ เขมรเปิดมาเมื่อไหร่ บอกเลยอาจจะไม่ยืดเยื้อถึง ห้า วันแบบรอบแรก แน่นอนครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ